สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ D Home Living พาท่านผู้ชมมาชมบ้านน็อคดาวน์สวยๆกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เรามาชมโครงการของมาริษาแลนด์ติดตั้งให้กับลูกค้าที่คลอง8 ปทุมธานี ซึ่งพี่เหมียวเจ้าของบ้านได้ผสมผสานรูปแบบของสไตล์ English Cottage ให้เข้ากับสไตล์ความชื่นชอบของพี่เหมียวเอง จึงได้แบบบ้านที่น่ารักอบอุ่นแบบนี้เลยล่ะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าท่านผู้ชมซื้อบ้านน็อคดาวน์กับมาริษาแลนด์ก็สามารถออกแบบบ้านให้เข้ากับสไตล์ความชื่นชอบของแต่ละท่านได้ ซึ่งก็เป็นข้อดีของบริษัทมาริษาแลนด์เลยล่ะครับ บ้านหลังนี้แบ่งออกเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว แล้วก็ 1 ห้องน้ำ ขนาดของบ้านอยู่ที่ 3.5 คูณ 10 เมตร ขนาดของระเบียงอยู่ที่2 คูณ 10 เมตรครับ พื้นที่การใช้สอย 55 ตารางเมตร ในราคาที่ 850,000 บาทครับ ถ้าพร้อมแล้วมาตามต่อรายละเอียดของตัวบ้านกับพี่ฟ้าได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาริสาแลนด์นะคะ ก็พาทุกคนมาชมผลงานของบริษัทนะคะ ที่บ้านไออุ่นที่อยู่ที่คลอง8นะคะ สวยมากๆ เราขออนุญาตลูกค้าไว้แล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมกัน สวยตั้งแต่ประตูรั้วเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณเหมียวรอพวกเราทุกคนอยู่นี่แล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่ต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เหรอ อันนี้ต้น ม่วงเจริญ
โมกเจริญนะคะ
วางหน้าบ้าน
วันนี้นะคะเราก็ได้ขออนุญาตคุณเหมียวไว้แล้วว่าวันนี้จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมบ้านนะคะ ที่ติดตั้งเรียบร้อยที่สวยงาม 100% แล้ว แล้ววันนี้มีเฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตให้คุณเหมียวพาเดินชมเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย
ได้ อวดก่อนเลย กระจกบานโค้ง คิดเองแล้วก็คิดเองแล้วก็สั่งที่บริษัทให้ทำตามที่ชอบ
ภูมิใจนำเสนอ เราร่วมกันออกแบบแทบจะหลายส่วนในของบ้านเลยนะคะ
อันนี้คือแบบ
ปรับกันอยู่ประมาณ 2-3 รอบใช่
ไฮไลท์หน้าบ้าน <laughs> ไฮไลท์หน้าบ้านค่ะ
ได้ค่ะ อย่างนั้นขออนุญาตให้คุณเหมียวพาเดินชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ปะไปค่ะ ปะเข้าบ้านกัน โอเค
นี่นะคะ เข้ามาก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น
ใช่ จะเป็นห้องที่แบบ meeting
นะคะ
รวมกันในบ้าน
ค่ะ
แล้วก็จะมาเนี่ยมีประตูบานสไลด์ด้านนี้อีก ใช่ไหมก็แบบดูวิวต้นไม้กัน แล้วก็แบบนั่งรับลม ตรงนี้ก็จะลมแบบ flow
เป็นประตูหน้าต่างที่แบบความลึกเหมือนกับจะเป็นประตูบ้านอยู่แล้วนะคะ
ใช่
แต่ว่ามันทำให้ช่วยโปร่งขึ้น
ใช่ อันนี้ก็แบบเป็นโซฟานั่งเล่น F มามือสอง <laughs> แต่ก็น่ารักอยู่
น่ารักน่ารักค่ะ
ได้ เดี๋ยวไปดูห้องนู้นกันค่ะ
ค่ะ อย่างงั้นคุณเหมียวช่วยเล่าถึงความเป็นมาของบ้านหลังนี้ให้ฟังหน่อยสิคะ
อ๋อบ้านนี้เหรอตอนแรกอ่ะยังไม่ได้คิดจะทำบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อที่ไว้
คือมีที่ดินที่
ที่เนี่ยแบบมีไว้นานมากตั้งนานมากๆแล้วค่ะ
ตรงนี้ที่ดินขนาดเท่าไหร่นะคะ
120ตารางวา
120ตารางวา
ใช่ นี่ก็แบบเป็นตรงนี้บ้านโค้ง
ก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้
ใช่แล้วก็เหมือนถมที่ไว้แล้วแบบเออมีบ้านสักหลังนึงก็ดีกะทำเล็กๆแต่ว่านี่ก็ไม่เล็กนี่ก็เกือบเต็มพื้นที่แล้วเนี่ยค่ะ
อือหือ ค่ะอัน
นี่ก็ นี่ก็เท่าไหร่นะ
แปด
10 เมตร 10 เมตรแล้วก็ใช่เป็นสองห้อง
อ่า 10 เมตรใช่ความยาว10 เมตร ตัวบ้าน5 เมตร50เพราะว่าระเบียงเรา2เมตร
ใช่มี terrace ยื่นออกไปอีกตอนแรกจะทำ
ค่ะ
terrace สั้นๆแต่คุยไปคุยมาก็เอายาวหน่อยเพราะว่าชอบแล้วสรุปแล้วใช้จริงๆอยู่แต่ terrace ใช่
อือฮึ นะคะ <laughs> โอเค
นี่ก็นี่ตัวนี้ก็จะเรานี่จะสั่งเป็นทำเป็นอลูมิเนียมลายไม้เพราะว่าชอบลายไม้
ค่ะ
แต่ว่า
ใช่
ก็ยังไม่กล้าใช้ไม้จริงเพราะว่ากลัวเลือกไม่เป็นก็เลยใช้อลูมิเนียมของบริษัท
ค่ะ อือฮึอันนี้ก็ไม่ได้เป็นหน้าต่างธรรมดานะคะแต่จะเป็น
ได้ ใช่อันนี้ก็เป็นบานกระทุ้งนี่ก็สั่งเองคิดเอง
<laughs>
แต่ก็เราก็เขียนแบบแล้วก็ให้บริษัททำให้ก็ถูกใจ
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้มันร้อนก็เลยใช้ฟิล์มช่วยด้วยก็ยังโอเคขึ้น
ค่ะ
โอเค
แล้วคุณเหมียวก็จะเป็นคนลง detail บ้านหลังนี้ในหลายๆจุดเลยนะคะนี่ดู
ใช่ ห้องนี้ก็ใช่
แค่จุดสวิตช์ไฟนะคะยังแบบมีความ
ใช่พรางพรางไว้
น่ารักปุ๊กปิ๊ก
ห้องนี้ก็จะแบบเป็นห้องแบบ
มาก
นอนได้นั่งเล่นได้อะไรได้ตัวโคมไฟนี่ก็คิดเองเอามาใส่เอง
ๆค่ะ อเนกประสงค์ อ่า ปกติของเราจะเป็นดาวไลท์นะคะแต่คุณเหมียวบอกว่าขอเป็นโคมไฟเท่านั้น
ใช่อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนเอา
ค่ะแต่แสงสว่างก็เพียงพอในการใช้งานเนาะ
ใช่ค่ะ ดีมากใช่ค่ะ
ค่ะ ประตูก็เป็นประตูไม้เลย
มันอยู่ที่วัดใช่อันนี้ห้องน้ำเล็กๆแต่น่ารัก
ค่ะ ใช่ห้องน้ำเราจะต่อไปอยู่ด้านหลังนะคะเพื่อให้ได้พื้นที่ในบ้านแบบใช้สอยเต็มที่เนาะ
ใช่เล็กๆแต่น่ารัก
ค่ะ
เข้าไปดูเลย ไม่ได้ทำให้มันดูอึดอัดก็แบบ
เป็นคนที่เลือกของเก่งมากเลยนะคะแล้วไปยังไงมายังไงถึงมาเลือกมาริสาแลนด์ค่ะ
บริษัทอ๋อพอดีดูหลายที่มากแต่ว่ามาถูกใจที่นี่เพราะว่าหนึ่งใกล้บ้านแล้วก็สื่อสารกับเซลล์กับ
อือหือ อืม
เจ้าของรู้เรื่องโอเคเข้าใจตรงกันแล้วก็ say yes กันง่ายมาก
<laughs> ใช่
พอดีที่นี่เน้นเรื่องแข็งแรงเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบถูกใจ
ตัดสินใจรวดเร็ว ค่ะ ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าโอเครวดเร็วดีแล้วก็เหมือนสั่งทำสำเร็จแล้วก็มาติดตั้งได้เลยไม่ต้องแบบมานั่งจี้กับช่างเพราะว่ามี บริษัทดูแลให้แล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งแบบปวดหัวกับเรื่องเดี๋ยวมาไม่ทำเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เรื่องแต่เรื่องนี้ตัดไป
ค่ะ <laughs> อีกห้องหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็ประตูนี่แบบเลือกเองนะไม่ใช่คือที่บริษัทมีให้อยู่แล้วแต่ว่าเราเปลี่ยนเองเราก็อาจจะ
แพงไหมคะอันนี้
บานนี้เหรอคะบานนี้รวมวงกบก็ประมาณ ไม่เกิน5,000 บาทถ้าจำไม่ผิด นี่ช่างบริษัทก็เป็นคนทำให้เพราะว่ามีช่างไม้ใช่
สวย <laughs> ใช่ค่ะซื้อมาเราติดตั้งให้ได้ค่ะ ห้องนี้เห็นบอกว่าชอบมาก
ใช่มันชอบมากเป็นห้องครัวที่แบบอยู่ตลอด เป็นห้องแรกที่แบบเข้ามาถึงบ้านเราต้องเข้ามาเลย ครัวนี่ก็แบบ create เองหน้าต่างบานกระทุ้งบาน fix ก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันทั้งหมด
แล้วซึ่งเข้ามาในห้องนี้หอมมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ <laughs> กำลังทำอบฟักทอง อันนี้ก็จะเหมือนแบบสั่งทำเองให้บริษัทที่บริษัทบ้านนี่ก็ติดตั้งให้ก็ถูกใจวางมุมให้เรียบร้อย
อือหือ ค่ะ อือหือ
ก็โอเคเลยค่ะ
สวยมากแล้วตอนนี้ก็อยู่มาทุกวันไหมคะ
ใช่
มา
มาเฉพาะวันหยุดค่ะพอดีอันนี้เป็นบ้านแบบไว้สำหรับทำมา meeting กันใช่
วันเสาร์อาทิตย์ มาปาร์ตี้มาแบบพบปะกัน
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปไกลคือเรามาอยู่ที่บ้านเราบ้านเราเหมือนคาเฟ่
ใช่ ถูกต้องนิดนึงอารมณ์เป็นเหมือนแบบว่า homey คาเฟ่ไป
ค่ะ แล้วงบประมาณหลังนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
หลังนี้เหรอคะ หลังนี้ตอนที่
อย่าเพิ่งรวมตกแต่งนะเพราะว่าตกแต่งนี่น่าจะอีกหลายแสน <laughs> อ่าฮะ
ตกแต่งเราไม่ได้ใช้ของแบบไอ้นี่อยู่แล้วแต่ว่าเน้นทำบ้านให้แบบโล่งๆกว้างๆแต่หลังนี้10 เมตรใช่ไหมก็
ค่ะ
ตอนนั้นที่เราคุยกันมันงบ850,000เนาะใช่แต่มันก็จะมีจุบจิบนิดๆหน่อยๆ
850,000 แต่ถ้ารวมตกแต่งด้วย อยู่ในล้านหนึ่งอยู่
ใช่อย่างบางอย่างเราก็หยวนกันไปอย่างบางอันที่เหมียวซื้อเองบริษัทก็จะเหมือนแบบช่วยกันไปใช่แล้วก็แต่ก็ช่วยทำให้โดยที่แบบไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มอันนี้ก็โอเค
ค่ะ ตัดเงินคืนให้ ใช่ ค่ะ
happy
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ได้ตั้งแต่เมษานะเมษาพฤษภามิถุนา
เมษาใช่มาตั้งแต่เดือนร้อนมากแต่ว่าจังหวะว่าวางแผนดีตรงเนี้ยก็คือบ้านเนี่ยไม่ได้ร้อนมากเพราะหันหน้าไปทางทิศนี้
<laughs> แต่ก็ ค่ะเราก็ต้องดูการทิศทางการวางบ้าน่ด้วยนะคะตอนก่อนที่จะซื้อ
ก็ ใช แล้วก็เป็นกระจกอะมันอาจจะร้อนนิดนึงแต่มันได้ความสว่างไม่เปลืองไฟ
ค่ะ ค่ะ
บางทีแทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลยอย่างเงี้ยค่ะใช้ได้ทั้งวันห้องอะ
อืม ค่ะเราก็ใช้ม่านช่วยได้
ใช่แล้วหลังคาที่เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือสูงไม่ร้อนมาก
สูงมากค่ะ3 เมตร 50 สูง
ตอนแรกกลัวว่าแบบ บ้านน็อคดาวน์จะร้อนไหมอะมันหลังคาจะเตี้ยไหมแต่แบบไม่ของบริษัทนี้โอเคสูง
อือหือ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะมันได้ความโปร่ง
ดีใจที่ลูกค้าใช้แล้วแบบมีความสุขไปแล้วเราไปหน้าบ้านกันต่อดีกว่ายังมีประตูอีกนะคะตรงห้องครัวซึ่งจะสามารถออกไปตรงระเบียงได้
ใช่ชอบ แต่อันนั้นจะติดโต๊ะกินข้าวนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวไปออกทางนี้ โอเค
นี่นะคะประตูนี้ก็น่ารัก
ใช่ทีเนี้ย
เราจะเปิดมาเจอกันสองประตูได้
流星が通過する僕は長い。この瞬間どうに大切にしたい。あなたがくれた優しさのように、夏の風が赤い笑顔で桜の花びらのように舞い落ちる。心の中でも柔らかに落ちている。夏の夏の風が優しく吹く。暖かい笑顔で、桜の花びらのように舞い落ちる。心の中で元の柔らかい隅に落ちて落ちて、太陽の光が来る。太陽、本のページに、太陽の光。
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่มุมที่คุณเหมียวบอกว่าใช้งานบ่อยที่สุดก็คือตรง terrace นะคะ ที่มีความกว้าง 2 เมตรนะคะ ที่กำลังดีเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องขอขอบคุณคุณเหมียวมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสทางมาริสาแลนด์นะคะ แล้วก็ให้ความมั่นใจรวมถึงนำเสนอไอเดียการสร้างบ้านให้กับพี่น้องของเราทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขทุกวัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าพี่น้องคนไหนนะคะ สนใจกำลังมองหา อยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งบนที่ดินของตัวเองนะคะ เราบริษัทมาริสาแลนด์ก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ มาร่วมออกแบบไปกับเราเพื่อที่ฝันของคุณในเรื่องการสร้างบ้าน เราจะสร้างให้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สามารถทักทายกันมาได้นะคะ เราจะมีช่องทางการติดต่อนะคะ แปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับบ้านในฝันของใครหลายๆคนหลังหน้านะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
心の中で最も柔らかい隅に落ちている。